สวัสดียามเช้าพี่น้อง ยอดพีกาข้างบนนู่นบ้านพี่สาวนี่ นี่สวน สวนสั่งบ้านแต่ว่าปลูกผักรอไปก่อนนะจ๊ะ โอ้ยพี่น้องกระถินอ่อนหลายหลายดูดิ กำลังอ่อนเลยจ้ะ กระถินอ่อน เยอะเลยค่ะใครชอบกินอย่างนี้แหละชอบ กินผักกระถินแซ่บๆยอดบวบนี่พี่น้อง บวบฝักเต็ม กำลังออกดอกก็มีจ้ะ ดอกบวบนะคะทุกคน กำลังเป็นหน่วยน้อย หน่วยใหญ่หน่วยเท่าก็มีนี่ เราจะเอา จะเก็บพี่น้อง เก็บไปลวกจิ้มก็ได้อันผัดใส่ไข่ก็แซ่บด้วยจ้ะ ผัดใส่ไข่อร่อย คนเฒ่าก็ชอบคนแก่ก็ชอบคน ไม่เฒ่าก็ชอบ โอ้เขาต้องเก็บไปไหน นี่ อันนี้เฒ่าแล้วจ้ะไว้เป็นแนว นู่นหอยแล้วยงยงยงอยู่ทั้ง แต่ใกล้ ก็นี่แหละจะเอากลับ <laughs> นู่นอ่ะอีกต้นหนึ่ง ไอ้กระถิน กระถินอ่อนนะจ้าไป เก็บ <laughs> แต่เช้าแท้ แกะหนึ่ง เอาคุมาใส่ อันนี้ อันนี้ดูดิเท่าแล้วแหละนี่ว่าเธอ โคตรยาว ยาวมาก จ้ากระถินน้อย จ้า ใช่ อันนี้อย่างใหญ่เลยนะทุกคนดูดิ แต่อันนี้ใหญ่กว่า ไม่กล้าเก็บอันนี้ว่ามันเถายังไงก็ไม่รู้ว่ามันเถายัง ต้องรอให้แม่หนึ่งมาดู มันยาวมากอะ หอมน้อยๆเก็บใส่ได้เด้อ หอมน้อยๆจ้ะ สลัดน้อยๆผักชีอยู่ฝั่งโน้นชี อุ้ย อีกเคลื่อนลูกหนึ่งแล้วหมุนไปก่อน นี่ อ๋อ ปลูกทั้งมันปลูกทั้งผัก เผือก นี่ลูกหนึ่งอันนี้น้อยน้อยหนึ่งอันนี้ยังว่ายังไม่โตเต็มที่ไว้ก่อน อันนี้ อุ้ย อ๋อหาตกเนาะ นี่อีกฝักหนึ่งฝักหนึ่ง ลูกนี้พี่น้องแก่ยังไง จะกี่ถามใคร อุ้ยคือเก็บยากแท้ เดี๋ยวก็เลย แป๊บแป๊บ อืม นี่ สองอัน โอ้หอมงามค่ะพี่น้องลม อ่ะได้ไหม กำลังออกดอกเต็มเลยค่ะทุกคน ดอกเขายอดเขาไม่กินได้เด้อ ยอดบวบอ่ะ ยอดบวบ เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อนนะสักหน่อยอันนี้มันยังไม่โตเต็มที่ เนี่ยยอดมัน ลวกจิ้ม น้ำพริกก็แซ่บเลยจ้ะ มีต้นมะเขือด้วยมีต้นพริกด้วยกำลังแดง พอได้เก็บกินอยู่เด้ แล้วก็จะมีมะเขือยาว ลูกหนึ่ง มะเขือยาว มะละกอพี่น้องกำลังเป็นหน่วยดูตัวนี้ ตัวนี้ดกเยอะ ตัวนี้ดกดก แต่หน่วยมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่ มะกออร่อยอยู่ดอกนี่หน่วยนะยาว อันนั้นสวนข้างบ้านอีกบ้านหนึ่ง ปลูกอะไรดอกเต็มเลย มะละกอดกดก อยากยกไปไว้อยู่นอร์เวย์เด้เนาะ <laughs> นี่ทุกคนได้เต็มคุเลย อันยาวได้สองอัน แล้วกระถินอ่อน อ่อนอ่อน อ่อนเอเล่อ่อนโอรัวพี่น้องเอ้ยกินกับส้มตำเนาะแซ่บๆยังเหลืออีกตรงปากหลายผักกระถินมันต้น งามคักอืม กินไม่ทันก็ไว้มันแก่จ้ะ กินต้องแก่ก็แซ่บบ๊ายบาย